95 บาท
ได้แล้วตับกับไก่ เหนียวสองเขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับทุกคน
ตู้อยู่แต่ของเครื่องเองไหนนั่น
นี่เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนี่
ที่ผมว่าที่ตู้เองเลยเดี๋ยวออกมาหมดเลย
มา
ว่าเดี๋ยวน้ำที่ตู้เอง
นี่กินตับไหม
ตับตรงเลยครับได้เลย
นี่กินตับไหม เอาตับไม้หนึ่ง
เอาตับไม้หนึ่ง
ไก่ไม้หนึ่ง นี่ก็ไหน
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับของดีขึ้นชื่อที่อำเภอนี้นะครับขาดไม่ได้เลยก็คือไก่ย่างไม้มะดันนะครับเราไปดูบรรยากาศการปิ้งไก่ขายไก่ของพ่อค้าแม่ค้าแถวๆนี้เลยนะครับไปดูกันเลย
สั่งไม้ใหญ่เงี้ยไม้เท่าไหร่
150 ค่ะ
มี150ตับมีตับมีห่อหมก ไม่ได้เป็นใบตองคืออะไร อ๋อ อันนี้เป็นหมกหมู นี่เครื่องในตับ
95 บาท
ได้แล้วตับกับไก่ เหนียวสองเขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับทุกคน
ตู้อยู่แต่ของเครื่องเองไหนนั่น
นี่เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วย
ที่ผมว่าที่ตู้เองเลยเดี๋ยวออกมาหมดเลย
มา
ว่าเดี๋ยวน้ำที่ตู้เองเลย
ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ กับที่นี่เลย ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษของดีขึ้นชื่อใครที่ผ่านมาแถวๆนี้ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ได้เลยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากจะให้พาไปเที่ยวไหนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย